ทั้งสองมีฐานะต่างกัน มีทัศนะต่างกัน ก่อนแต่งงานก็เชื่อว่า เมื่อแต่งแล้วจะปรับตัวเข้าหากันได้ แต่ในที่สุดทุกสิ่งทุกอย่างก็ล้มเหลว กลายเป็นข่าวอันเศร้าสะเทือนใจ ดังลือลั่นในวงการธนาคาร หนุ่มแบงก์กรุงเทพพาณิชยการ ตะบันขอนสังหารเมียสาวแบงก์กสิกรไทย เสียชีวิตคาห้องครัว เพื่อนรถมาพบเหตุ แจ้งตำรวจพาส่งโรงพยาบาล บ่อล้างท้องอาการปลอดภัย เรื่องของหนุ่มธนาคารกรุงเทพพาณิชยการ สำนักงานใหญ่ ก่อเหตุคดีสะเทือนใจ ด้วยการใช้ขวานเหล็กสำหรับตอกตะปู กระหน่ำไปที่ศีรษะของภรรยาสาว ซึ่งทำงานธนาคารเช่นกัน จนเสียชีวิตอนาถคาบ้านพักในครั้งนี้ ได้ถูกเปิดเผยขึ้น เมื่อเวลาเช้า แปดนาฬิกาสามสิบนาที ของวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ ขณะที่ร้อยตำรวจตรีมาโนช ตันตะเทียน กำลังปฏิบัติหน้าที่เป็นนายร้อยเวร ประจำสถานีตำรวจนครบาลปทุมวัน ได้รับแจ้งเหตุร้ายจากนายสมศักดิ์ อายุ สามสิบเก้า ปี มีอาชีพเป็นทนายความ เดินทางมาพร้อมกับนางมาลี อายุ สามสิบเก้า ปี ซึ่งเป็นภรรยา โดยทั้งคู่มีบ้านพักอยู่ในซอยปุณณวิถี ถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยหนึ่ง แขวงบางจาก เขตพระโขนง กรุงเทพมหานคร โดยทั้งคู่ได้แจ้งว่า ขอให้รีบเดินทางไปยังบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งอยู่ในซอยจุฬา สี่สิบ ถนนพระรามสี่ แขวงวังใหม่ เขตปทุมวัน ซึ่งเป็นบ้านของเพื่อน ชื่อนายวิชาญ อายุ สี่สิบสอง ปี พักอาศัยอยู่กับภรรยาสาว ชื่อนางจินตนา วัย ยี่สิบเจ็ด ปี ทั้งสองทำงานเป็นพนักงานธนาคาร ได้เกิดทะเลาะกันขึ้นอย่างรุนแรง และขณะนี้ได้พบร่างของนายวิชาญอยู่ภายในบ้านพัก ขอให้รีบเดินทางไปในที่เกิดเหตุด้วย ร้อยตำรวจตรีมาโนชเมื่อได้รับแจ้งเหตุร้ายดังนั้นจึงไม่รอช้า รีบรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับชั้น แล้วจึงรุดไปยังที่เกิดเหตุพร้อมด้วยพันตำรวจโทจักร จักรสุรักษ์ สารวัตรใหญ่ พันตำรวจโทสมพงษ์ ผลทำไม หัวหน้าพนักงานสอบสวน พันตำรวจตรีเอื้อพงษ์ โกมารกุล ณ อยุธยา สารวัตรสอบสวน ร้อยตำรวจตรีสุรมนตรี อ่อนน่วม รองสารวัตรปราบปราม หัวหน้าสายตรวจ นำกำลังติดตามไปยังที่เกิดเหตุด้วยทันที เมื่อไปถึงอย่างที่เกิดเหตุ เป็นบ้านตึกแถวสองชั้น ตั้งอยู่ในซอยด้านหลังที่ทำการอำเภอปทุมวัน ขณะนั้นประตูเหล็กที่หน้าบ้านได้เปิดแง้มออกไว้เพียงเล็กน้อย เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้กระชากประตูให้เปิดกว้างออก เมื่อเดินเข้าไปข้างใน ได้พบร่างของนายวิชาญ หนุ่มเจ้าของบ้าน กำลังนอนน้ำลายฟูมปากอยู่บนเก้าอี้ยาว จึงได้รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล เพื่อช่วยเหลือชีวิตก่อนทันที หลังจากนำนายวิชาญส่งโรงพยาบาล ให้แพทย์ทำการช่วยชีวิตแล้ว กลุ่มเจ้าหน้าที่ทั้งหมด จึงเดินเข้าไปภายในหลังบ้าน และที่บริเวณห้องครัวด้านในนั้นเอง พลันสายตาของเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกคนก็ต้องเบิกกว้าง เพราะที่หน้าเตาแก๊สได้พบร่างของนางจินตนา ภรรยาของนายวิชาญ นอนคว่ำหน้าเลือดท่วมอยู่ในชุดผ้ายืดสีปูนแห้ง ที่บริเวณใบหน้าและที่ศีรษะ มีบาดแผลถูกทำร้ายเป็นแผลฉกรรจ์ มองเห็นแล้วเป็นภาพที่น่าสยดสยองใจมาก จากการชันสูตรพลิกศพพบว่านางจินตนาถูกทุบด้วยขอนเหล็กตอกตะปูซึ่งตกอยู่ไม่ห่างจากศพ มีบาดแผลฉกรรจ์หลายแห่ง คือที่หัวและท้ายทอยสองแผลที่แก้มขวาและกกหูสองแผลที่ริมฝีปากหนึ่งแผล และที่สี่ข้างด้านซ้ายอีกหนึ่งแผล ส่วนทรัพย์สินต่างๆอันมีสร้อยคอสร้อยข้อมือต่างหู และแหวนทองยังอยู่ครบจากนั้นจึงได้มอบศพให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิปอเต็กตึงนำส่งแผนกนิติเวชเพื่อตรวจศพอย่างละเอียดอีกครั้ง ภายในบ้านตึกแถวที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจดูได้พบจดหมายรวมสามฉบับเป็นลายมือของนายวิชาญที่เขียนลงชื่อไว้ เมื่อหยิบมาอ่านดูจึงได้ทราบว่าฉบับที่หนึ่งนายวิชาญเขียนถึงนายทองริ้วตำรวจเข้าใจว่าน่าจะเป็นพี่ชายของนายวิชาญ ว่าให้ช่วยจัดการเรื่องที่ดินที่จำนองไว้กับธนาคาร เมื่อนำออกมาได้แล้วก็ให้ขายไปเสียส่วนฉบับที่สองได้เขียนถึงนางอินทิรา ผู้จัดการว่าให้ช่วยสะสางงานที่ค้างให้ด้วยและเช็คเงินสดหนึ่งแสนบาทนั้นอยู่ในลิ้นชักโต๊ะทำงานและส่วนฉบับสุดท้าย นายวิชาญได้เขียนถึงพ่อแม่ และญาติพี่น้องทุกคนด้วยใจความว่า ผมขออภัยอย่าโกรธผมเลยผมทนไม่ไหวแล้ว ได้พยายามจนถึงที่สุดแล้ว โดนด่าอย่างเสียเสียให้หาย จนยั้งใจไม่อยู่ผมสงสารเขามากพูดดีก็กลายเป็นภัย ผมได้ทำทุกอย่างแล้วและให้อภัยผมด้วยในการสอบปากคำนายสมศักดิ์และนางมาลีสองสามีภรรยาที่เป็นผู้พบเห็นเหตุการณ์เป็นคนแรกได้ให้การว่าได้เป็นเพื่อนสนิทกับนายวิชาญและนางจินตนามากมีเรื่องอะไรก็จะเล่าถึงกันเสมอสำหรับนายวิชาญนั้นทำงานเป็นเสมียนอยู่ที่ธนาคารกรุงเทพพาณิชยการสำนักงานใหญ่ ซึ่งตั้งอยู่ที่ถนนสุรวงศ์เขตบางรักกรุงเทพมหานคร มีนิสัยใจคอเยือกเย็นไม่ค่อยพูดจามากนักมีเรื่องอะไรถ้าไม่หนักใจจริงแล้ว มักจะไม่ค่อยเล่าให้ใครได้ทราบเรื่องราวมักจะเก็บกดไว้แต่เพียงลำพังก่อนที่นายวิชาญจะมาทำงานอยู่ในธนาคารนั้นเมื่อก่อนเคยเป็นครูสอนหนังสืออยู่โรงเรียนกิวานนท์วิทยาอยู่แถวเพชรเกษมภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร ฐานะของนายวิชาญไม่ค่อยจะดีนักส่วนนางจินตนามีชื่อเล่นว่าหมวยเป็นลูกสาวคนเดียวของพ่อแม่ซึ่งมีฐานะด้านครอบครัวดีมาก พ่อเป็นเจ้าของกิจการโรงสีบ้านเดิมอยู่ที่ตำบลหนองกลับอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งมาเรียนหนังสือในกรุงเทพตั้งแต่เมื่อตอนอายุได้ประมาณสิบสามปี โดยบ้านที่เกิดเหตุนั้นเป็นที่พักอาศัยขณะที่ยังเรียนหนังสือโดยตลอดและในระยะที่กำลังเรียนในกรุงเทพนี้เอง นางจินตนาก็ได้รู้จักและมีความสนิทสนมกับนายวิชาญจนเกิดเป็นความรักขึ้นมา ต่อมา นางจินตนาได้เดินทางกลับไปอยู่บ้านที่นครสวรรค์เพราะได้งานอยู่ธนาคารกสิกรไทยสาขานครสวรรค์แต่ทั้งคู่ก็ยังคงติดต่อกันเรื่อยมาโดยในวันเสาร์อาทิตย์นายวิชาญมักจะเดินทางไปหานางจินตนาอยู่เสมอจนกระทั่งต่อมา ทั้งคู่ก็ตกลงแต่งงานกันขึ้นในวันที่แปดกันยายนสอง พันห้าร้อยยี่สิบเก้า ก่อนจะมีการแต่งงานกันนั้นเอง ยายและแม่ของนางจินตนาได้เดินทางมาหา ถามนายวิชาญว่าจะแต่งงานกับนางจินตนาจริงหรือและจะอยู่กันได้จริงหรือเพราะนิสัยของนางจินตนานั้น ได้รับการตามใจมาตั้งแต่สมัยยังเป็นเด็กแล้ว เพราะเป็นลูกสาวเพียงคนเดียวของครอบครัวด้วยจึงทำให้ติดนิสัยเอาแต่ใจตัวเองจะทำอะไรก็มักจะทำตามใจตัวเองเสมอ นอกจากนี้นางจินตนายังติดนิสัยจู้จี้และขี้บ่นอีกด้วย แต่นายวิชาญก็บอกว่าไม่เป็นไร คงจะแก้ไขกันได้ต่อไปภายหน้าเมื่อได้รับคำยืนยันอย่างมั่นเหมาะจากปากของนายวิชาญแล้วยายและแม่ของนางจินตนา ก็ขอคำยืนยันจากปากของนางจินตนาอีกครั้งว่า จะแต่งงานกับนายวิชาญหรือถ้าจะแต่งงานกัน เตี่ยคงไม่ยอมแน่นอนแต่นางจินตนาก็ยืนยันว่าเรารักกันมาก เราก็จะต้องแต่งงานกันให้ได้ ถ้าพ่อแม่ไม่เลี้ยงหรือไม่ช่วยก็ไม่เป็นไรเราทั้งสองคนก็พอจะเลี้ยงตัวเองกันได้ ด้วยคำยืนยันจากแข็งขันจากนายวิชาญ และนางจินตนาว่าจะแต่งงานกันให้ได้ดังนั้นฝ่ายแม่และยายจึงได้ทำพิธีแต่งงานให้แก่คนทั้งสองโดยไม่ยอมบอกให้เตี่ยของนางจินตนารู้แต่อย่างใดหลังจากทั้งคู่ได้แต่งงานกันแล้วก็ยึดตึกสองชั้นสถานที่เกิดเหตุซึ่งเป็นของแม่นางจินตนาอยู่กินเป็นเรือนหอครองรักกันโดยนายวิชาญก็ทำงานอยู่ในธนาคารกรุงเทพพาณิชยการสำนักงานใหญ่ส่วนนางจินตนานั้นก็ทำงานอยู่ที่ธนาคารกสิกรไทยสาขานครสวรรค์ และทั้งคู่จะไปมาหาสู่กันเสมอในวันหยุดราชการและการอยู่ครองคู่กันนั้นระยะแรกก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นรุนแรงมากนักแต่จะด้วยความห่างไกลกันหรืออย่างไรก็เหลือจะเดาได้ระยะหลังต่อมา ทั้งคู่เริ่มมีปากเสียงกัน จากน้อยมากลายเป็นทะเลาะกันอย่างรุนแรง ทุกครั้งที่ทะเลาะกันนางจินตนามักจะพูดด่านายวิชาญในลักษณะที่ว่าเป็นคนไม่มีอะไรก็คงจะหมายถึงว่าเป็นคนจนกว่านั้นเองด้วยเหตุนี้ทำให้นายวิชาญต้องทนเก็บความช้ำใจที่ถูกเมียบ่นด่าว่าดูถูกเรื่อยมา และในระยะหลังนี้เองนางจินตนากลุ้มใจจึงออกเที่ยวกับเพื่อนฝูงเป็นประจำ งานบ้านงานเรือนไม่ค่อยสนใจเท่าที่ควร นายวิชาญทนไม่ได้จึงได้พูดจาตักเตือนว่ากล่าวว่าอย่าไปคบกับเพื่อนโดยเฉพาะเพื่อนต่างเพศคนอื่นเห็นเข้าจะไม่ดีจะนินทาลับหลังเอาได้เมื่อนายวิชาญพูดหนักเข้าก็ถูกนางจินตนาพูดสวนจนต้องสะอึกหลายครั้งหลายครา ต่อมาก่อนเกิดเหตุประมาณสามเดือนเศษ นางจินตนา ได้ย้ายเข้ามาทำงานประจำอยู่ธนาคารกสิกรไทยสำนักงานใหญ่ซึ่งคิดว่าเรื่องจะคลี่คลายไปในทางที่ดี แต่สถานการณ์กลับเลวร้ายลงไปอีกเพราะทะเลาะเบาะแว้งกันหนักกว่าทุกวันจนกระทั่งในคืนวันที่สิบกรกฎาคม สอง พันห้าร้อยสามสิบ เมื่อได้มีเสียงโทรศัพท์จากนายวิชาญได้โทรถึงนายสมศักดิ์เมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาแต่นายสมศักดิ์ไม่รับคงให้นางมาลีภรรยาเป็นคนรับสายแทนนายวิชาญก็ได้บอกว่าได้เกิดทะเลาะกับนางจินตนาอย่างหนักถึงขนาดจะถูกนางจินตนาประกาศจะไปแจ้งความตำรวจเพื่อขอหย่าจากกัน แต่นายวิชาญไม่ยอมจึงอยากจะขอร้องให้นายสมศักดิ์เดินทางมาไกล่เกลี่ยให้ด้วยแต่ในคืนนั้นนายสมศักดิ์ก็ไม่ได้เดินทางมาที่บ้านของนายวิชาญเพราะคิดว่าถึงอย่างไรพรุ่งนี้ เดี๋ยวก็คงจะดีกันเช่นเดิมแต่พอรุ่งขึ้นในตอนเช้าเวลาประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบนาที ของวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ ซึ่งเป็นวันเกิดเหตุนายสมศักดิ์ก็ได้รับโทรศัพท์จากนายวิชาญโทรมาหาและได้บอกว่าขณะนี้นายวิชาญได้ลงมือสังหารนางจินตนาตายแล้วและขณะกำลังโทรศัพท์ได้กินยาเข้าไปถึง ยี่สิบ เม็ดเพื่อต้องการจะตามเมียรักไป สาเหตุที่ต้องทำอย่างนี้ เป็นเพราะนายวิชาญได้อดทนมาจนถึงที่สุดแล้วทนต่อไปอีกไม่ไหวแล้วเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมา ก็ขอขอบคุณที่ช่วยเหลือด้วยจะเปิดประตูเข้าไปเอาศพก็ให้ไปเอากุญแจที่บ้านของนายวิชิตซึ่งตั้งอยู่ฝั่งตรงข้าม จากนั้นนายวิชาญก็วางหูโทรศัพท์นายสมศักดิ์และนางมาลีเมื่อได้ทราบดังนั้นรู้สึกตกใจไปอย่างมากจึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่ทราบพร้อมกับรีบเดินทางมาดูที่เกิดเหตุและเมื่อเปิดประตูบ้านเข้าไปก็พบกับเหตุร้ายดังกล่าวส่วนนายวิชาญที่กินยานั้นถูกเจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลแพทย์ได้ช่วยล้างท้องได้จนปลอดภัยแล้วจากการสันนิษฐานของเจ้าหน้าที่ตำรวจในเวลาต่อมาเชื่อว่านางจินตนาได้ถูกนายวิชาญสังหารตายหลังจากเกิดเหตุการณ์ทะเลาะกันขึ้น เมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาจากนั้นนายวิชาญได้มานั่งคิดหาทางแก้ไขที่ตนได้ลงมือสังหารภรรยาตายแล้วเมื่อคิดไม่ออก จึงได้ตัดสินใจดังกล่าวระหว่างที่ยายังไม่ออกฤทธิ์จึงได้โทรศัพท์แจ้งเรื่องราวให้กับนายสมศักดิ์ซึ่งเป็นเพื่อนกันให้ทราบแล้วจากนั้นก็นั่งเขียนจดหมายไว้สามฉบับเพื่อเป็นการสั่งเสียเสร็จแล้วก็มานั่งคอยความตายจนกระทั่งยาออกฤทธิ์ก็พอดีนายสมศักดิ์และภรรยาได้เดินทางมาถึงจึงรีบแจ้งตำรวจและนำตัวนายวิชาญส่งโรงพยาบาลให้แพทย์ช่วยล้างท้องรอดชีวิตได้ทันท่วงทีแต่อาการของนายวิชาญก็ยังไม่ดีขึ้นอย่าให้ปากคำและพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องบ่นว่าอยากตายอย่างเดียวจนตำรวจต้องเพิ่มความระมัดระวังเพราะเกรงว่านายวิชาญจะคิดสั้นจึงเฝ้าประกบตัวอย่างใกล้ชิดตลอดเวลาโดยไม่ให้คลาดสายตาอย่างเด็ดขาด ครับนี่ก็คือเบื้องหลังของคดีที่เกิดขึ้นในอดีตที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟังหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยและสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ